สองสาม หนึ่งสองโอเค โอเค <laughs> งามแต่แต่ อ่า พับเออพับได้อยู่
ย่างมาหลังสุดก็จะเห็นอีกจุดหนึ่งขอพร สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ ตอนนี้พี่เอียงกับพี่เวียพาน้องนากับสาวน้อยมาขอพรเด้อ อยู่ที่ม่อนกุเวบ่ อ่านถูกบ่ท่านผู้ชม อ่า เพิ่นเห็นน้องนา แบบมักทำบุญเนาะ เพิ่นเลยว่า ไปทำบุญกันไหมขอพรเนาะ อันนี้แม่นเวลาปิดเปิด เปิดแปดโมงเช้า ปิดห้าโมงแลงเนาะ จอดรถด้านนอก นี่ อ่า พวกเราก็จะจอดรถอยู่หม้องนี้ ก็จะเขียนลานจอดรถ คนหลายขนาดท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้น้องนาถามว่าเขาเจ้าหุ่มหรือว่าเรียงคิวต่อแถวกันหยังกัน อ่า คนพื้นที่เพิ่นบอกว่าจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนเข้าสถานที่นี่เนาะ สาธุ ให้เหรียญตามที่น้ำใจหรือว่าตามที่ศรัทธาเนาะ น้องนาจะมักเลขแปดเนาะ จะหยอด แปด แปดบาท บางคนเพิ่นก็จะเอาน้ำมาถวายเนาะ บางคนเพิ่นก็แบบ แบบบ้านเราก็เอิ้นคุ คุสังฆทานท่านผู้ชม ก็จะมีสบู่ น้ำส้ม น้ำหวาน เครื่องใช้ แบบนี้เนาะ ขนม
อ๋อเป็นการขั้นตอนการชำระล้างก่อนเข้าสักการะวางเหรียญนำโชคบนก้อนหิน
วางบนหินนะคะ แล้วก็ตักน้ำรดห้าครั้ง
ตักน้ำรดก้อนหินห้ากระบวย ตักน้ำ
เรียบร้อย <laughs>
<laughs> เขาบอกว่าคำนับแปลว่านุบบ่
คำนับก็คำกระงอกหัว
โอ้คำนับ
อ่า ไปเดี๋ยวเราไปแต่ละจุดกันนะคะ
นี่แม่นขันบูชาเพิ่นเนาะ เพิ่นจะให้ทำบุญใส่ตู้หนึ่งชุด หรือเอิ้นว่าหนึ่งถาดแม่นร้อยห้าสิบบาท
หยิบได้เลยจ้ะ
อ่า สาธุ
ไหว้ปู่ด้านนี้นะครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบเจ้า แม่นครับได้เลยครับสแกนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยจ้า
เข้ามาเพิ่นก็จะแนะนำว่า เขียนใบเหลืองใบแดง เขียนทั้งสองใบเลยเนาะ
ค่ะหยิบออกมาเลยค่ะ
ก็จะมีบิล
ค่ะหยิบออกมาเลย
มีบิลมีเพิ่น อาจจะเขียนชื่อนามสกุลเราคล้ายๆคือทำบุญทางฝั่งลาวเนาะ เราจะฝากชื่อฝากเสียงว่าซั้น ตอนนี้ก็เขียนชื่อนามสกุลอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากไหว้พระแล้วเพิ่นก็จะแนะนำไต้เทียน ไต้เทียนในจอกนี่เนาะ ไต้แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้ อ่า ไต้แล้วก็ไขเติมน้ำมันตะเกียงเลย แล้วเพิ่นก็จะมีลูกศรบอก ขั้นตอนต่อไปก็คือไต้ธูปเนาะ ไต้ธูป
เออเดี๋ยวบ่ได้ซื้อมาเขียนชื่อหน่อยหนึ่ง
อะไรเนี่ย
เอ้าเขียนชื่อ
เขียนฝากชื่อฝากเสียงบ่ขอพรเนาะ
เอออย่างไรยังก็เขียนไว้นะ
อ๋อ
First
เพิ่นก็เขียนโชคลาภ ร่ำรวยเงินปัง
อืมเฮ็ดคือเขาเฮ็ดเห็นบ่
กดแต่หัวลงไปบ่
อืม
อ่ะ
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะตัวจริงหน้าใสแห้ง
มา
สาธุเด้อ
มาบ่อยไหมครับ
เพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
อ๋อ
ไม่แต่ตอนนั้นเห็นในคลิปก็มาเที่ยวเหนืออยู่นะแต่ว่าจังหวัดอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ
ที่ไปน้ำพุร้อนอ่ะ
้ อ๋อจังหวัด
ดูในคลิป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดียวถ่ายเดียวเข้ามา
โปง
โป่ง
บ้านโป่ง
อ๋อ
อ๋อ ไอเดียว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เราออกนี่ป่ะไม่รู้
ฮะออกนี้ก็ได้เนาะ
เราเอาไหน นี่แหละ
โอ้เขาจะเฮ็ดแบบนี้เด้น้องนาก็เฮ็ดทำถืออยู่เนาะ
เออแม่ อ่า
แบบปัดสิ่งชั่วร้ายออกไปเนาะ
ไปไปบน บ่เลยบนบนจะอยากเว้าบนว่าแล้วจำลำผากน่ะไป
โอ้จำ
เด้ๆๆ
เอฟซีหลายเนาะฝั่งไทยเนาะขอบคุณหลายๆเลยติดตามเด้อ
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคโอเค
ค่ะ งามแต้ๆจ้ะ
อืมงามแต่แต่
เอฟซีหลาย งามแต้ๆเนาะ
เอาไปวางไปวาง
เนี่ยเนี่ย ใส่รองเท้า
เด้ ข่อยใส่ไปแล้วเมื่อกี้นี่แต่บ่มีคนถ่ายรูปข่อยหาเจ้าอยู่
เดี๋ยวถ่าย
โอเค
จะนิ้วใส่มือคุณบอก
อ่าแม่น เจ้าสูงใครอยู่ อ่า พับเออพับได้อยู่
ไป
ต้องย้ายใหม่เลขอย่างก็สิ
เก้ามีความสุข
ฝากชื่อฝากเสียงไต่ธูปขอพรปัดโศกหายออกไปรับโชคดีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมน้องนาจะพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งรอบๆเด้ออ่ารู้สึก อ่า อุ่นใจขนาดนี้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นป้ายสมหวังเขียนขอพร ความรักสมหวัง เลื่อนตำแหน่งสมหวัง ค้าขายร่ำรวย โชคลาภก้อนโต หมดหนี้ บ้านปัง สุขภาพแข็งแรง สาธุ อ่ะ รับคูปอง ให้สักหน่อยเพิ่นสิขอ ขอให้ ครอบครัว มี แต่ ความ สุข เจริญ รุ่งเรือง ตะ
ตรงไหน
ลอด ไป สาธุ
เบิ่งเขียนชื่อ
โอ้เขียนสองเบื้องได้เนาะ
อืม
โอ้ชื่อเจ้าบ่ ชื่อเจ้ากับแฟนเจ้าบ่
แม่
อ๋อฮักกันตลอดไปเด้อ
อืม
สาวน้อยเพิ่นก็จะแต่งงานไวๆนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเบิ่งงานแต่งสาวน้อยเนาะ คนลาวจะใส่ผ้าถุงงามๆราศีเราก็ตักน้ำ รดปีเกิด หรือเอิ้นว่าโตสัตว์ปีที่เราขี่มาเกิดเนาะ สิบสองราศี อ่า น้องนาเกิด โอ้ นี่น้องนาพวมอ่าน คูปองอิ่มบุญซาวบาท แลกของกินก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น ห้ามนำกลับบ้าน นี่เพิ่นก็จะมีห้ามสูบบุหรี่ ห้ามทิ้งขยะ ห้ามใส่เสื้อสายเดี่ยว ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามปีนป้าย ห้ามใส่กางเกงสั้น เออ กางเกงน้องนาปกหัวเข่าหน่อยหนึ่ง สอบถามเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นว่าได้อยู่แบบนี้ ถ้าเขินแบบสั้นๆเลยหั้นแม่นบ่ได้เนาะ ก็คือกันกับบ้านน้องนาท่านผู้ชม ตอนนี้ตามหาหม้องแลกก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ก๋วยเตี๋ยว
อืม นี่ดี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  น้ำ
อ๋อ จะมาแลกหม้องนี้ ถ้าเราบ่อยากแลกเราก็เอาไปส่งเพิ่นซื่อๆก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นห้ามนำกลับบ้าน แต่บ่รู้ว่าหม้องส่งจะส่งหม้องใดท่านผู้ชม แต่ว่าน้องนายังบ่หิวเทื่อเนาะ
เออลองกินเบิ่ง
โอ้ จะลอง อยากลองกินบ่ เจ้าของเจ้าก็มีเด้อเนาะ
แม่นแม่นมีทุกคน
โอ้ มีทุกคนเนาะ เอาลองลองสาวน้อยเพิ่นอยากลอง
บ่กินใช่หรอ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ เอาคือสี่สิบบาทของเราคือเราต้องเติมเงินให้เพิ่นบ่
เพิ่มซาวบาทเจ้า
เพิ่มซาวบาทเนาะ อ๋อ ค่ะ เอา เอาที่หนึ่งหน่อยเอาบ่ เพิ่มซาวบาท
เออเออลอง
เอาสองที่ค่ะพี่ จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ นี่ได้แล้ว เราต้องกินตรงไหน กินตรงไหน อ๋อ อยู่นี่เนาะ
แซ่บแซ่บอันนี้แซ่บ
โอ้ กินอยู่ศาลาอันนี้ท่านผู้ชม ฟังเสียงน้ำตก นี่ โอ้ จะมีเครื่องปรุงอยู่จุดนี้ ปรุง อืม <chuckles>
คนเยอะเนาะนี่
แม่น เราก็จะนั่ง
คุ้มค่าไหมคะหลายหลายด่านทำบุญหลายจุด
กิน อืม แม่น อ๋อ บ้านสวยมากท่านผู้ชม น้องนามักแบบนี้แหละ
ทุกคนเดินไปไหนนี่ นี่แหละ
มีร้านอยู่จุดนั้นเด้
มันต้องมีสักอย่างนะ
ฮะ ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแซ่บแรงก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ท่านผู้ชมน้องนาสั่งเป็นเส้นใหญ่เนาะตอนนี้เห็นเขาเจ้าขายลองมะขามอยู่ข้างทางเนาะค่ะคุณแม่
ยี่สิบ
ยี่สิบเนาะเอาสี่สิบค่ะ
ใส่ที่เดียวเลยเนาะ
โดยขายดีบ่แม่
ขายพอขายได้เป็นวันๆลูก
อ๋อ เป็นบางวันเนาะ
จ้า
เขาเขาจะมักมาขอพรวันหยังแหน่แม่
เสาร์อาทิตย์อ่ะจะเยอะ
เสาร์อาทิตย์เนาะ
วันธรรมดาก็มีนะแต่ไม่เยอะ
อ๋อ โดยแม่ปอกเองบ่
บอกเอง
เอ้ปอกเองทำเองเนาะ
จ้า
โอ้มีข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้งร้านเดียวกันบ่แม่
ค่ะ ร้านเดียวกันลูก
เออเอาข้าวเหนียวปิ้งให้ลูกอ่า
กี่อันคะ
สี่อันสี่อัน
ข้าวเหนียวปิ้งสี่อัน
อืมคนหลายแรง
อ่าจ้ะ
มีกล้วยปิ้งแด่เนาะพอดีเท่าไหร่แม่
รสสี่อันนี้สี่แปดสิบ
แปดสิบ
เจ้าเจ้าเดี๋ยวเอาพริกเดี๋ยวพริกเกลือข้าวหลามเจ้า
โอ้แจ่วบ่แจ่วมีข้าวดามด้วย
ข้าวหลามไส้อย่างไรเจ้ามีงาครับธรรมดาเจ้า
ขอบคุณค่ะ
หมู่บ้านห้วยแก้วครับ
อ๋อ
ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออน
ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่อ๋อโดยขอบคุณค่ะโดยสาธุสำหรับมื้อนี้พี่เอียงกับพี่เวียพาน้องนามาขอพรก็รู้สึกว่าทั้งอิ่มท้องทั้งอิ่มบุญเลยท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าสิ่งที่เราอ่าบูชาเนาะอ่าสิ่งที่เราบูชาเพิ่นก็จะมีบัตรบัตรให้เราเพื่อไปแลกอาหารอีกด้วยท่านผู้ชมอาก็ถือว่าอิ่มบุญอิ่มท้องเด้อมื้อนี้เด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีนี่ได้บักขามกับข้าวต้มเมือกินเนาะ